อืม เอ้ากล้องนี่หว่า เฮ้ย ต้องโชว์ อืม <laughs> เก๊กหล่อแป๊บ อืม ยิ้มแฉ่ง
ผู้เข้าแข่งขันคนที่หนึ่งมิโดริกัส ฉายากูก็ไม่รู้ ผู้เข้าแข่งขันคนที่สองโอริโอ ฉายาอาต้าอาต้าอาต้า ผู้เข้าแข่งขันคนที่สามปานโตะ ฉายากูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยมันมันมัน
กูก็ว่าลูกนี้มันไม่เข้าหรอกมั้ง
เฮ้ยเดี๋ยวจะชูดให้ดู
เออ นั่นดี นั่นดี
สามสิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยกระจอกว่ะ เฮ้ย
นี่เข้าด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ไงวะ เฮ้ย ได้ไงวะ
เพลงมากอดอกรอเลย
จัดการมาดิโอริโอจัดการมาดิ โอเค จะได้
งั้นงั้นว่ะ
เดี๋ยวลูกพี่จัดการเอง
お前はもう死んでいる。何？
ไปเรียนมาไหม เฮ้ย
เฮ้ย อุ้ย ไม่เข้า เฮ้ย เอาไหมเอาไหมเอาไหม ตุ้ม อย่าให้เสียหน้า โอ้ ไม่ยิงไม่เข้าเข้าไปใหญ่ โอ้
何？
อืมเดี๋ยวชูดให้ดูอีกรอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันยังไม่ได้ชูดเลยนะ
เฮ้ยเออเอออ้าวอ้าว
เอามานี่ มันถึงเวลาแล้วเมโดริกัสโต มันถึงเวลาแล้ว
เวลาอะไรวะ
โฮโห แกรู้ตัวหรือเปล่าว่าแกเปิดโอกาสให้ฉันแล้วนะนะเมโดริกัสโต ฉันจะใช้ The World แล้วก็จะชูตสามแต้มให้แกดูเองเลยคอยดู
สามแต้มมึงจะได้เลย
โฮโห เดี๋ยวฉันจะแสดงพลังให้แกเห็นเอง เฮ้ย
無駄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 。
โคตรโง่เลยสัส
มันตายหรือยังวะ
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ไอโอริโอ ฝากแก้แค้นให้ฉันด้วย ฉันไม่ไหวแล้วฉันไปนอนก่อน
โอเค โอเคได้เลยได้เลย
เจอพลังนี่หน่อยเป็นไงเบโรลิกัส
お前はもう死んでいる。
ขนาดไม่ต้องใช้พลังอะไรกูมันก็ไม่โดน เพลงมา
ฉันว่ายังไงก็ไม่เข้าอ่ะ ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละนะ
<laughs> เฮ้ยเอาจริงแล้วกู เฮ้ย อะไรกันนี่มันเอาจริงเหรอเนี่ย